น้ำท่วมเดี๋ยวคอยดูว่าตอนนี้แจ้งเตือนนนทบุรีแล้ว พื้นที่ที่น้ำเคยท่วมถึงเพราะว่าน้ำหนุนถึงนนทบุรีแล้ว
มาน้ำน้ำเยอะปีนี้น้ำเยอะเด้อบอกเลยนะถ้าเชียงใหม่ยังอ่วมนี่เออระวังให้ดีนะนนทบุรีกรุงเทพปทุม
ถ้าใครทันปีห้าสี่ก็ต้องเตรียมการให้เกิดความสูญเสียน้อยที่สุดเพราะว่า
อืมอืม
ปีห้าสี่อย่าลืมว่ามันมันไม่ใช่แค่ท่วมบ้านคนมันเสียชีวิตคนไปแปดร้อยกว่าคน
อืมอืม
สัตว์เลี้ยงอีกแม่งเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนนะฮะ
อืม
เพราะว่าคนไม่มีประสบการณ์ในการเจอน้ำท่วมในเมืองในกรุง โดนไฟดูดกันก็เยอะ
อืม
ไม่รู้ว่าว่า เฮ้ยสายสายไฟมันเอาลงดิน
อืม
ตู้หม้อแปลงอยู่ตรงพื้น
อืม
มันไม่เห็นไงน้ำมันท่วมมิดอยู่ก็ นะฮะเสียชีวิตกันโดยความไม่รู้เยอะ ดังนั้นถ้ามันจะเกิดท่วมหนักปีนี้ก็ต้องเตรียมการมีฟาร์มจระเข้ที่ทางเหนือเขาก็ออกมาโอเคฉันจำเป็นต้องจัดการ
อืม
จระเข้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เลี้ยงมาสิบเจ็ดปีตัดอาชีพตัวเองเพื่อไม่ให้ไปเดือดร้อนคนอื่นเพราะว่าถ้ามันหลุดไปสุดท้ายคนไปล่ามันก็ต้องตายอยู่ดี
อืม อืม อืม
ก็ก็ได้รับความชื่นชมจากสังคมแต่ถามว่าเอ้ยเรามีใครไปช่วยเยียวยาเขาบ้างไหมผู้ได้รับผลกระทบจากการป้องกันอุบัติภัยให้คนอื่นในช่วงน้ำท่วมเนี่ยแต่มันก็ไม่มีระบบอะไรที่จะไปเยียวยาชดเชยเขาได้ตรงนั้นแม้แต่เงินจะกินข้าวรายเดือนไปมันยังไม่มียังอย่าไปหวังว่าถ้าเกิดภัยพิบัติมันจะชิบหายขนาดไหน
อืม ถูก
เรียกว่าง่ายๆว่านี่แค่ซ้อมนะคือภัยพิบัติธรรมชาตินี่คือแค่ซ้อมถ้าเกิดสถานการณ์สงครามจีนอเมริกาแล้วไทยให้เขาตั้งฐานทัพทั้งสองประเทศให้เขาตั้งฐานต่อต้านอากาศยานจีน
อืม เอ้าเขาในอดีตก็เป็นรัฐกันชนปัจจุบันจะเป็นเป็นรัฐกันชนไม่ได้
เออให้เขาตั้งสนามบินของอเมริกาแล้ว
เมื่อก่อนกันชนอังกฤษฝรั่งเศสใช่เปล่าเดี๋ยวนี้กันชนจีนสหรัฐ
เออนั่นแหละแล้วแล้วถ้ามันรบกันในประเทศแล้วใครซวย
เออ มันเป็นจุดยุทธศาสตร์อ่ะเออ
เออแล้วแล้วผมถามได้ยินข่าว Google หรือเราจะมาลงทุน สามจุดหก หมื่นล้าน
อืม
ดอลลาร์ที่ที่ไทยใช่ไหม
อืม
คุณจะไปตั้งบริษัทตรงไหนให้น้ำไม่ท่วมประเทศมันยังไม่เสถียรเลยเอาจริงๆคือมันเสถียรไม่ได้หรอกถ้าระบบแม่งเป็นอย่างนี้คนที่ถูกดูแลให้อยู่ดีมีสุขก่อนมันไม่ใช่ประชาชนที่เชียงใหม่เนี่ยแม้แต่อาเลียนฟองเซ่องค์กรของของทางรัฐบาลฝรั่งเศสที่มาตั้งตั้งเรื่องเรื่องของช่วยเอกสารอะไรคนนักท่องเที่ยว นะ
เออจำไม่ได้
น้ำยังท่วมเลยเออเขาแต่สิ่งที่จะต้องถูกกันไว้ให้น้ำ
อ๋อ
ไม่ท่วมหรือท่วมน้อยที่สุดก็คือวังกรุงเทพทำไมต้องถูกกันไว้ไม่ให้น้ำท่วมส่งให้อยุธยาเป็นแก้มลิงปทุมธานีเป็นแก้มลิงน้ำท่วมได้แต่บ้านมึงห้ามท่วมวังจิตรลดาอยู่ตรงนั้นไง
ใช่ใช่ใช่
วังสระปทุมอยู่นั้นไง
อืม
ท่วมไม่ได้
อืม
มึงท่วมได้ทั้งหมดทุกที่ยกเว้นบ้านกูทำธุรกิจเนี่ยก็ต้องหาเหตุผลสนับสนุนว่าทำไมบ้านกูไม่ควรท่วม
อืม
ทีนี้มันก็เขตการลงทุนธุรกิจทั้งหมดก็กระจุกตัวอยู่ตรงที่เป็นแอ่งก็คือเขตพื้นที่ของ ทรัพย์สินนั่นแหละนะครับ
อืม
รัฐประหารทีนึงก็เปลี่ยนสายรถไฟฟ้ามาลงแถวบ้านเออให้มันศูนย์การการค้าอย่างนี้น้ำจะได้ท่วมไม่ได้ถ้าเกิดว่าบอกน้ำต้องไม่ท่วมตรงนี้จะได้มีสาเหตุว่าเพราะตรงนี้หมุนเศรษฐกิจของ จี ดี พี ของประเทศอะไรก็ว่าไปคนที่มีอำนาจบริหารก็ต้องมากันก่อนไม่ให้น้ำท่วมตรงนี้แต่ว่าชาวบงชาวบ้านรับน้ำไป แม้แต่ดอนเมืองเป็นที่ดอนทำไมน้ำท่วมก็แน่นอนเพราะเขาต้องการให้ที่ไม่ดอนน้ำไม่ท่วมนะประเทศนี้มันอย่างนี้อ่ะเออจะไปหวังอะไรจะไปหวังโอ้โหปราบโกงคอร์รัปชันปราบไม่ได้หรอกเพราะว่าเสาหลักของประเทศมันคือต้นตอทุกอย่างคือแต่ภาพความเ,
อืม
เสียหายของน้ำท่วมเนี่ยสมัยผมเด็กๆเมื่อยี่สิบกว่าปีก่อนกับสมัยปัจจุบันมันค่อนข้างแตกต่างกันคือว่าเรามีคนเจนใหม่จำนวนมากที่ไม่เคยเจอน้ำท่วมมาก่อนเลยในชีวิตถ้าอย่างผมสมัยเด็กๆเนี่ยเจน
อืม
X เนาะผมประมาณสาม สามเจ็ด สามแปดตอนเด็กๆทันภาพน้ำท่วมไม่ว่าจะในต่างจังหวัดเพราะว่าไปโตอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหมพ่อแม่เป็นข้าราชการก็ส่งไปอยู่กับย่ากับปู่อยู่ต่างจังหวัดก็โตอยู่อยุธยาทันช่วงฤดูน้ำหลากสมัยเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วอะไรประมาณนั้นเนี่ยเขาจะเปิดประตูน้ำในช่วงน้ำหลากเขาเหมือนกับรู้ว่า
อืม
limit ของน้ำมันเท่าไหน
อืม
ก่อนหน้านั้นจากประสบการณ์ของคนยุคก่อนๆเขาก็จะสร้างเสาเรือนเสาบ้านเนี่ยให้สูงนะครับบ้านที่อยู่ตามริมน้ำเนี่ยริมแม่น้ำน้อยเนี่ยจะสร้างเสาเรือนบ้านให้สูงตามระดับที่น้ำเคยท่วมสูงสุดใน
สองเมตรอัพ
เอ่อในในประสบการณ์ชีวิตเขา
สูงจริง แถวนั้นแหละแถวบางบงบางบานพี่น้องสองเมตรอัพ
เออ ก็ต้องหาไม้หรือทำเสาปูนก็ว่าก็ต้องสูงให้มากกว่าระดับน้ำที่เคยท่วมสูงสุดอยู่ริมแม่น้ำน้อยดังนั้นทุกบ้านทุกหลังริมแม่น้ำยกพื้นหมดเหมือนกับริมแม่น้ำเจ้าพระยาแหละเพราะรู้ว่าน้ำขึ้นน้ำลงใช่ไหม
อืม อืม อืม
สมัยก่อนเนี่ยบ้านจำนวนมากเป็นแบบนั้นแล้วก็คนคนที่เติบโตในยุคนั้นมันทันช่วงน้ำขึ้นน้ำลงหรืออยู่ใช้ชีวิตอยู่กับน้ำท่วมที่ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นภัยสมัยเด็กตอนไปอยู่ที่บ้านคุณย่าน้ำท่วมเนี่ยมันกลายเป็นความสนุกของเด็กๆหรือว่าเป็นโอกาสทำมาหากินของคนเพราะว่าพื้นที่หาปลามันขยาย
อืม อืม
เออปลาเปลิมก็ไปโตในนาไปอะไรต่างๆนะผมเด็กๆก็หาตกปลาแถวหน้าบ้านจากที่ต้องออกไปไกลๆโตมาก็พายเรือเป็น
อืม
<laughs> อ่าเพราะว่าไปโตพื้นที่น้ำท่วมแต่ยุคนี้เด็กเจนใหม่โตกับตึกกับบ้านกับอะไรที่ไม่ไม่ได้ผ่าน ยุคเวลากำลังพัฒนา
อืม
มันทำให้ความตระหนกหรือว่าความแก้ไม่รู้จะไปทางไหนกับปัญหาที่ไม่เคยเจอมันเป็นยังไงก็ก็อาจจะมีความตระหนกกันมากกว่าสมัยก่อนสมัยหนึ่งแทบจะไม่เรียกว่าภัยพิบัตินะคนคนริมแม่น้ำน้อยอยู่กับน้ำท่วมกันแบบเออฉันรู้ว่ามันเป็นวัฏจักรธรรมชาติฉันรู้ว่าฉันจะอยู่กับมันยังไงบ้านฉันยกสูงรอไว้แล้วอาหารฉันเตรียมไว้แล้วพายเรือไปซื้อ
อืม อืม เออ
เออทุกบ้านพายเรือเป็น
เออมีเรือทุกมีเรือทุกบ้านมีเรือทุกบ้านเออ
มีเรือทุกลำ มีเรือทุกบ้านนะครับริมแม่น้ำ
ไม่ต้องรอใครมาช่วยเหลือไม่ต้องรอถุงด้วย
ไม่ต้องรอใครมาช่วยเหลือ ไม่รอถุงพระราชทานด้วยเพราะว่า
เออต้องเสียสละให้เป็นพื้นที่รับน้ำกันนะ ไม่ถามความสมัครใจชาวบ้านสักคำไอ้เหี้ยไปยัดเยียดให้พื้นให้เขาเป็นพื้นที่รับน้ำเฉยเลยฮะ
<laughs> คือถ้ามันมาตามวัฏจักรน้ำคนในยุคก่อนรับมือได้แต่ปัจจุบันเนี่ยระบบน้ำมันถูกแทรกแซงโดยโดยมนุษย์ จน
อืม
ไม่ใช่วัฏจักรธรรมชาติ
อืม
แบบแบบปกตินะครับมันไปแทรกแซงจนบางพื้นที่มันเสียสมดุลอย่างเช่นการระเบิดแก่งอะไรต่างๆในแม่น้ำโขงไปสร้างเขื่อนกันไว้สิบเอ็ดเขื่อนอะไรแบบเนี้ย
อืม อืม
นิเวศวิทยาของปริมาณน้ำมันเปลี่ยนไปเออ
อืม
มันมันไม่ได้เปลี่ยนแค่น้ำดินมันก็เปลี่ยนสภาพความแห้งความชื้นดินทำไมดินสไลด์
อืม อืม
เออมันเปลี่ยนนิเวศวิทยาไปหมดนะมันกระทบกันไปหมดความชื้นไม่เท่าเดิมเพราะว่าปริมาณน้ำไม่เท่าเดิม
อืม อืม
ดินก็อุ้มน้ำได้ไม่เท่าเดิมอะไรแบบนั้นก็
อืม
มันกระทบกันหมดมันเกิดภัยธรรมชาติมันมีอยู่แล้วมีของมันอยู่แล้ว
อืม
แต่คนที่อยู่กับมันมาตลอดสมัยโบราณเขาพอรับมือได้เพราะเขารู้วัฏจักรของมันแต่สมัยนี้มันยากเพราะว่าทุกอย่างมันถูกแทรกแซงที่เชียงใหม่เองเนี่ย มันก็ไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อนหรือเปล่าใช่ไหมคือเราเราเราจะไปไอ้นี่อย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องต้องบอกว่ามันมีปัจจัยจากธรรมชาติด้วยแล้วก็ปัจจัยจากการแทรกแซงของมนุษย์ด้วยแต่ไม่ว่าอย่างไรก็ตามมันไม่เคยหนักขนาดนี้มาก่อน
อืม อืม
แต่ยุคก่อนถ้าย้อนไปเจ็ดร้อยปีเขาอาจจะเคยเจอหนักขนาดนี้เขาเลยตั้งเมืองอยู่แถบคุณไปดูในแผนที่ที่น้ำท่วมตอนนี้ก็คือว่ากษัตริย์เก่าของล้านนาตั้งเมืองในพื้นที่ที่ตอนนี้น้ำท่วมไม่ถึงไม่ว่าน้ำจะท่วมสูงสุดขนาดไหนมันจะท่วมไม่ถึง
สมัยก่อนถ้าน้ำมันจะท่วมมันก็ปกติมันไม่ได้มีอะไรพิเศษมาขวางทางมันมาเปลี่ยนทางมันไง
เออมัน ใช่ มันไม่ได้มีการตั้งบ้านเรือนแบบ
มันคะเนได้ล่วงหน้าเออ
ไม่ได้มีการตั้งบ้านเรือนแบบไม่ยกพื้น
ใช่ใช่ใช่มันคะเนได้ล่วงหน้านะเขาก็ดูตามชัยภูมิอะตรงนี้นะน้ำจะท่วมนะน้ำจะขึ้นไหมก็มันก็มีร่องรอยน้ำขึ้นไม่ขึ้นอ่ะปกติน่ะมันจะมีรอยอยู่นะตามฝั่งเนี่ยว่าน้ำมันเคยขึ้นมาถึงระดับไหน
อืม ใช่
อืม
พอพอเราเห็นสถานการณ์แบบนี้แล้วถ้าวันหนึ่งเชียงใหม่จะเจริญแบบเป็น capital จะสร้างรถไฟใต้ดินยังไงวะ
อืมอืมอืม
เออเราเราถามง่ายๆอย่างนี้เลยว่าเฮ้ยถ้าน้ำ ถ้าเรายังแก้ปัญหาน้ำพวกนี้ไม่ได้เนี่ยวันหนึ่งมันจะมีรถไฟใต้ดินได้ไหม
อืม
ก็ยากใช่ไหม
ยาก